เยอะ
อ๋อเนี่ย
เออตรงนี้เยอะ
โอ
แดงฉ่ำแชม้
นี่นะคะ ไม่ต้องไปสวนสตรอเบอรี่กันเลยทีเดียว
อืม
สวัสดีค่ะ
ดี
มาเดี๋ยวพาไปเก็บสตรอเบอรี่กันตอนนี้สตรอเบอรี่เยอะแยะเลยนะคะ
อืม
กินไม่ทันเลยนะคะ มีคนมาช่วยเก็บด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยลูกใหญ่เลยเนี่ย
ไหนไหนขอดูหน่อยใหญ่แค่ไหน ไหน
โอ้ยมา
ใหญ่แบบนี้เลย
ใหญ่แบบนี้เลย
เนี่ยแดงเต็มเลย
ฮะแดงเต็มเลยเหรอ
เนี่ ยดูนะคะเนี่ย อุ้ยนี่ อุ้ยมันดกมันก็เลยไม่
อืม
โอ้ยเนี่ย
อันนี้ก็
ตายแล้วเนี่ย
สะออนสะออนเด
เนี่ยโอ้ยเนี่ยเนี่ย
้
พามาดูก่อน
ทำไมของบ้านเรามันไม่พ้นไอ้สไนด์เลยไม่พ้นหนอน
นี่ นี่ เนี่ยยา
พ่อคิดว่าจะยาวคนเลย
อุ้ยลูกใหญ่นั่นน่ะลูกใหญ่มานี่เต็มเลยนี่นี่ นี่ว้าวดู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 
อืมเยอะ
ดู
อืม
นี่ดูนะคะดูนะคะ
อืมเป็นพวงเป็นพวงเยอะอยู่อืม นี่
อ๋อนี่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 
ลูกใหญ่สองลูก
นี่โอ้เป็นพวงน้อยนี่
อืม
ว้ายดูพวงนี้นะคะนี่
อืม อืม แล้วมีเออเออเออ
นี่ นี่นี่มาดูตรงนี้
อืม
จะลูกน้อยๆเพราะว่าไม่ได้เด็ด
นี่
โอ้ยตรงนี้ลูกใหญ่ตรงนี้
ดู
อืม
ลูกใหญ่
สิ
มาเดี๋ยวเราเก็บกันมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวพามาเก็บทางนี้
บางลูกก็หนอนแล้ว เก็บทันไหมเนี่ย
นี่
นี่อันนี้ก็ใหญ่
นี
นี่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 ลูกใหญ่ข้างล่างนี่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 ขอซะลูกนี้
่ นี่
ขอฉันได้ไหมเนี่ยนะโอ้ยใหญ่อยู่นะ
นี่
ดูสิ
อันนี้ลูกเล็กยังไม่แดงมันมีอย่าเพิ่งเก็บเนี่ย
น้องมีเก็บแบบนี้ค่ะเก็บแบบมีขั้วด้วยเนี่ย
ดูดูดูเออนี่มีขั้วเออนี่อย่างนี้
แล้วก็มีขวด
มันใหญ่ประมาณเท่าไหร่
อันนี้จะลึกไหม
ก็ใหญ่เข้าปากเข้าปากได้เต็มปากพอดี
กินสิ
อืม
ดูสิ น่าจะลึกมาก
มา เดี๋ยวเราไปทำน้ำสตรอเบอรี่กัน
มีสามอันที่
ไออย่างนี้น่ะ
ติดกัน
กินสดไหม
กินสดได้เลย
เออเราก็กินสดนะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
แล้วนะ จะชิมไหมเป่ายิ่งฉุบกันไหมใครจะได้ลูกนี้
นี่นี่
หืมสตีนซักพะเพียไหมลูก
เอ๊ะ ตีนซักเบีย
ไหน
ข้าหนึ่ง
เอาไหมสตีนซักพะเพีย
ตีนซัก เบียนู
นูใครชนะแม่ชนะ
เยอะ ใครชนะ
แม่ชนะขอแม่นะอืม
นางจะกินลูกใหญ่นะคะ
อืม อืม หวานหวาน
หวานนะ
อืมหวานหวานมวก
งั้นหนูเมีย
แต่ที่เรากินที่บ้านเราจะกินจิ้มเกลือ เฮ้ยแต่หวานนะเนี่ยนะไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลยหวาน
อ่ะ
อืม
หนูมีกิน
ไม่กินโชว์อืม
กินไหม
โอเค
กินไหมโอ้ลูกใหญ่อ่ะกินเลยกินโชว์หน่อย
อืม
อืม
<laughs> เต็มปากเลย
อืม อืมอืม
อืม อร่อยมาก
หวาน หวานเจี๊ยบ
โอ้
อืม
ทางนู้นไม่กินไม่กินนะคะทางนู้นคนนู้นไม่กินสตรอเบอรี่นะคะกินเค้ก คนนี้กินเค้กนะคะ
อันพอแล้วมั้งมียังไงแต่มันก็เหลือมันก็จะเสียทิ้งนะพูดถึง
โอ้ฉ่ำทั้งนั้นเลยจ้านี่ดูทางนี้ดูทางนี้นี่ดูพวงนี้
แชมป์
นี่
พวงนี้
นี่ ว้าว
พวง
ว้าวเนี่ย
มากันเป็นพวงพวง
เดี๋ยวนะ นี่ดู
ทีนะ แดงแดง ลูกใหญ่ก็เก็บกินเก็บอะไรกันไปบ้างแล้วนะ
สุกหมดแล้วนั่นแหละ
อันนี้เป็นไง โอ้
โอ้ย
นะ
พอละ
อู้ ไอ
หนูมีหาเก็บแต่ลูกใหญ่ๆไว้
เออ
เหมือนกับวันนี้เหรอ
อืม
เยอะอยู่
โอเค
อ๋อ
มันเยอะ เยอะมาก แต่ถ้าไม่เก็บหนอนมันก็มากินหมดเลยนะ หนอนยังน้อย
ใหญ่หวาน
ดูปุย
หวาย
จะลองชิมไอ้ลูกแบบดิบๆห่ามๆนี่มันจะเหมือนของบ้านเรา <laughs> อยู่บ้านนี่คือประมาณนี้ต้องรีบเก็บกินแล้ว
อืมมันมีสามสายพันธุ์นะตรงเนี้ย
เนาะ เออไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
กลิ่น เนื้อสัมผัส
นี่นะคะนี่นะคะ สดๆนะจ๊ะ
ไม่เหมือนกัน
บางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็หวานนะคะ
เออกลิ่นหอมอะไรมันไม่ค่อยเป็นกัน
โอ้ อันนี้ เหมือนกับมะละกออยู่นิดนึง
อ่า
อันนี้เหมือนกับมะละกอ
สุกจัดสุกจัดมาก
เออ แต่มันหวานเจี๊ยบ
เป็นพวงๆเลยค่ะ เป็นพวงๆเลย
เมืองไทยบ้านเรามันจะแพงกว่า ว่าตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยเก็บ
โอ้ ได้เกือบ2ตะกร้าแล้วนะคะ เยอะมากเลย นี
ลูกนี้แม่ขอ่ ลูกนี้แม่จอง
นี่
ลูกนี้แม่จอง
นะลูกใหญ่ เก็บกินอีกแล้วนะคะ
<laughs> จอง
ไม่ต้องไปสวนสตรอเบอรี่กันเลยทีเดียว
ไม่ต้องไป เก็บไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม
หวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก หนูคิดว่าเรา เสร็จ
เสร็จ ไป
อืม
ข้างนอกคือกันนะ เยอะมาก อืม
เก็บให้เกลี้ยงนะ
อย่าอยู่นิดนึงอันนี้
โอ้ย
มีอันใหญ่ๆมาก
เออ ฮะอันใหญ่ๆใหญ่กว่านั้นก็กินไปแล้ว
โอ้แดดร้อนมากเลย
เออ
ใช่
อ้าว
แป๊ก
ตอน
ได้นี่เลย
ของเข่ง
สอง เหมือนกัน สองเต็มเต็มหนึ่งตะกร้ากันนี้อ่ะ
ใช่ได้
นี่
มัน
สดๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ
เป็นไม่ดี
เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าที่สวนปลูกอะไรที่หลังบ้านแปลงผักสวนครัวมีอะไรบ้างนะคะพาไปดูค่ะอันนี้ผักชีนะคะแก่แล้ว นี่นะคะ อันนี้คะน้า
ใช่ แต่ก็มีผักชีนิดหนึ่ง
นะคะแล้วนี่สลัดนะคะ นี่สลัด อันนี้แล้วก็เลดโอ๊ตใช่ไหม นี่สลัดม่วง
นี่ก็มีรัดด้วย
นี่เป็นสลัดม่วงนะคะ
ม่วง
ตรงนู้นปลูกแตงกวากับแตงไทยนะคะ
ปลูกหลายอย่าง
อันนี้เลดี้ส
แล้วก็
อันนี้ยังนี่ แอด
ตรงนี้
ถั่วลันเตานะคะตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนู้นมันฝรั่ง
ก็ ปลูก
แตงไทย
ฟักทองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ปลูก ถั่ว สวยงามเลย สวยจัง
เนี่ยมือไวจริงๆนาย เอาทัดหูมา สวยจังเลยค่ะ
แต่มันไม่ใช่สีแดงนะแม่
เออบ้านเราก็มีสีนี้ต้นนี้
แต่ไม่มี มันมี
เออสวยอ่ะ สวยดี มาก
อยากได้
นี่คือสวนในฝัน
เออ
สวนในฝันที่บ้านเราไม่มี ปลูกไม่เป็นที่เป็นทางปลูก มั่วๆตัวๆนี่ที่เขาก็เยอะมาก แบบนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูในกลาดเฮานะคะ
อืม
มาค่ะ กระเท้าเล็กๆนะคะ
<laughs>
นี่เลย
มีผัก
มี
อืม
โหระพานะคะ มีมังลักแล้วก็มีพริกนะคะ
ใบหู
อันนี้เป็นพริก
พริกเป็นลูกยัง
เนี่ยนี่เป็นลูกแล้วนะ
เป็นลูกแล้วโอ้ยชี้พริกนี่พริกชี้ฟ้านะ
แต่ต้นนี้ไม่เป็นลูก พริกชี้ฟ้า
ชี้ขึ้นฟ้าเลยอืม
นี่ ต้นนี้ไม่เป็นลูก เป็นหมันเฉยเลยเนี่ยเป็นดอกแล้วก็ร่วงไม่มีลูก
อ่ะ อ่ะเป็นหมันเออหมันมันใคร
ดอกเยอะมาก นี่ก็โหระพานะคะ
มันใคร <laughs> เอา
นี่โหระพา
เออ
นี่ผักบุ้ง
อืม
นี่แตงกวา ดูแตงกวา
ใหญ่ใหญ่มาก
ดูแตงกวา เอ้า
อื ม
นี่ดูนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นำเสนอมากเลยนี่
อืม
ว้าวนี่
เอออดทนอืม
4 5 6 7 8
อืม
9 10นู่นนะ 11 นู่นนะ
อืมป้า
12
อืม
13
จับเลี้ยงเออเดี๋ยวมันหันลูก
คะน้าเก็บกินไปหลายรอบแล้วจนหมดแล้วนะคะคะน้า
อืม อืมคะน้า
เก็บกินตัดกินจนหมดแล้ว อันนี้กำลังงามมาเจอแดดร้อนตายเลยกำลังงามแบบนี้เลย
อืม อืม โอ้ข้างในนี่ร้อนมากนะ
ร้อนข้างในร้อน
กี่องศาไม่รู้
เนี่ย
เพราะ
ข้างในร้อนมาก
เออถ้าอากาศไม่ถ้าอากาศไม่
อันนี้กำลังเพาะคะน้านะคะ อันนี้กำลังเพาะคะน้า
ร้อนมากมันก็จะพอดีข้างในนี้ใช่ไหมแต่วันนี้มันร้อนมาก มันร้อน เอ้า <laughs> ทำอะไร นี่ พี่นี่ พี่นี่
พิวพิว อยากจะให้เราสัก
โอ้ย เดี๋ยวหาเมนูทำกันนะคะ ได้ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยววันนี้กินสดก่อนนะคะ ส่วนเมนูว่าจะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปล้างแล้วก็มากินสดๆ แต่ลูกใหญ่ๆนี่เก็บกินหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเล็กนิดเดียวเองนะคะ เก็บได้เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้เก็บประมาณ5ครั้งแล้วนะคะ เราเก็บได้2ตะกร้าเนี่ย2ครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ จะทำให้มันลูกใหญ่ๆกว่านี้ ปีนี้ไม่เด็ดทิ้งนะลูกมันเล็กๆนะคะ เน้นปริมาณ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ
มันคล้ายๆตะขบผสมอะไร หวานๆตะขบแต่มันก็เหมือนตะขบนะเม็ดข้างในมันเป็นขาวๆลองกินดูละ จริงๆตะขบบ้านเรามันก็เบอร์รี่ดีๆ ขบเดี๋ยวนี้หายากเลยตะขบ